เดินไปเลยค่ะ แม้เนื้อเย็น เป็นพวกของมหรรณพ หันหน้าเข้าวงค่ะ มหรรณพ มหรรณพ พี่ขอพบ ขอพบทำยังไงเมื่อกี้อะ ต้องเพิ่มอีกสักท่า พี่ขอพบศรีสวัสดิ์ ศรีสวัสดิ์ก็คือน้อง ใช่ไหม ศรีสวัสดิ์คือน้อง พี่ขอพบหญิงสาวงามๆ หญิงสาวงามๆ วัดจ๋า ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ด้วย มหรรณพ พี่ขอพบ อันนี้เดี๋ยวใส่ทีหลัง เพราะเดี๋ยวจะต้องทำ มีตัวยืน มีตัวแสดง เอาก่อน พี่ขอพบศรีสวัสดิ์ค่ะ เป็นมัจฉา มัจฉา ดูคุณยาย คุณยายก็มัจฉาสวย ดูคุณยายนี่กระดกก้นด้วยนะ มัจฉา แต่อนุบาลเนี่ยเวลามันทำมันกระดกก้นด้วยนะ มัจฉา แม้ตัวพี่ แม้เป็นบัว บัว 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 แม้เป็นบัว ตัวพี่ พวงมาลา พวงมาลา แมลงค่ะ แมลง อ้าว เข้าไป เข้าวงค่ะ เชยผกา ทำมือสวยๆค่ะ เอาเท้าเสมอกันค่ะหนู เอาเท้าเสมอกัน ชูมือขึ้นอีกนิดนึง เชยผกา โอเคค่ะ ออกมาค่ะ โกสุม ปทุมทอง ถ่ายกว้างๆนิดนึงจะได้มองเห็นทุกคน ปทุมทอง อ้าว แม้เป็นถ้ำ ไปทางไหนคะ ไปค่ะ แม้เป็นถ้ำ มาช่วยพูดด้วย เป็นถ้ำ ทางไทย มาหงส์ หงส์ หงส์ ไปเป็นหงส์ หงส์สวยๆหน่อย หงส์ทางนี้ค่ะ เวลาไปนี่นะ หงส์ มันจะหงส์จะบินอ่ะ หงส์สวยกว่านกนะ หงส์ แล้วก็จะมีทำนองนิดนึง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ประมาณนี้ เอ๊ะ เมื่อกี้เราจะล่อนลงใช่ไหม จะล่อนลงนะ อ่ะ หนึ่ง จะล่อนลง สิงสู่เป็นคู่สองค่ะ จะล่อนลง สิงสู่เป็นคู่สอง สวนแถวนะคะ สวนแถวนะคะ ขอติดตาม ตรงนี้หมุนตัวนี้นะคะ ตามสงวน นวลละออง เป็นผู้ครอง อะไร พิศวาส พิศวาส ทุกชาติไป